สวัสดีค่ะ ทุกๆคน วันนี้ก็พามาดูห้องอีกแล้วนะคะ ตอนเช้าร้อนเหมือนกันนะวันนี้ ช่างยังไม่มาค่ะ ก็เลย ขึ้นมา ถ่ายให้เพื่อนๆได้รับชมนะคะว่า เราทำห้องไปถึงไหนแล้วเนาะ นี่นะคะเพื่อนๆจากข้างนอกเป็นไม้ชะล่าเนาะค่ะเป็นไม้เนาะ แล้วก็บุขึ้นมาแบบนี้ เพื่อนๆคนไหนอยากทำตามก็ได้นะคะ มันดูแล้วมันก็โอเคนะคะ มันสวยอยู่มันเรียบหมดเลยนะคะเพื่อนๆอันนี้ก็รอยที่เขายิง น็อตเนาะ เขาก็จะฉาบปิดรูปิดอะไรที่มันไม่สวยงาม ตามเสาตามอะไรที่มันไม่ตรงนะคะเขาก็จะฉาบ ปิดหมดนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ ปิดหมดเลย นี่ค่ะ นี่นะ เพื่อนๆอยากทำตามก็ทำได้นะคะ งบก็ไม่เยอะนะไม่น่าจะ แต่มันจะหนักตรงค่าช่างนะ <laughs> ถ้าใครทำเป็นก็น่าจะได้นะ ถ้าใครมีผู้ มีแบบผู้ชายที่ทำ รู้จักเครื่องมืออะไรนิดหน่อยนะเขาต้องจะทำได้แหละ เพราะว่าวางโครงก็นี่ค่ะเห็นไหม เขาจะปิดหมดหน้าต่างนะคะเนี่ยหน้าต่าง ปิดหมดเลย เรามองแล้วก็แต่ว่ามันก็จะไม่เรียบเหมือนช่างเขาทำเนาะแต่ว่ามันก็น่าจะทำได้นะคะถ้าเป็น คนถ้ารู้ เรื่องเครื่องมือเรื่องอะไรทำอะไรบ้างเงี้ย ถ้าใครมีช่างประจำตัวอยู่แล้วคงจะประหยัดนะคะเพราะว่าอันนี้ก็เสียค่าช่างค่าช่างนี้ประมาณ เขา ตีไว้คร่าวๆก็ประมาณ 7,000 นะคะ 7,000 นี่ไม่รวม <coughs> ติดอะไรนะเขาเรียกอะไรติดไฟเนาะ เดินสายไฟอะไรนะหมายถึงว่าทำแค่ห้องนะคะ 7,500 นะเขาพูด เห็นเขาพูดนะคะเพราะว่า ถามช่างก่อนว่าทำเนี่ย แต่ค่าอุปกรณ์ก็ นิดนึง เนี่ยค่ะเพื่อนๆใครอยากทำก็ทำได้นะคะเพื่อนๆทำตามได้เลยค่ะ มัน ก็ดูสวยแล้วก็ทำให้ ห้องเราเย็นขึ้นมา นิดนึงเพราะว่ามันมีบุข้างในเนาะ เป็นผนังสองชั้นมันก็ต้องเย็นน่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะบรรยากาศข้างนอกห้องนะคะเนี่ยมันจะมีถนนผ่านหน้าบ้านพอดีค่ะคราวนี้รถขนดินขนอะไร ผ่านหน้าบ้านบ่อยแล้วฝุ่นก็ ขึ้นมาเต็มไม่ได้ออก ขึ้นมานั่งสักทีก็เลยว่า ทำห้องดีกว่ามั้งก็เลยว่าได้ทำห้องนี่แหละค่ะ ทำความสะอาดไม่ไหว ฝุ่นเยอะ ก็เลยเอาห้องมาฝากเพื่อนๆนะคะห้องที่ยังไม่เสร็จเลยค่ะ อย่าเพิ่งเบื่อกันนะ รอชมต่อไป นะคะเพื่อนๆขอบคุณที่แวะมารับชมนะคะ ขอบคุณค่ะไว้เจอกันใหม่นะคะ